Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni nak wi tengok 501 ริมแดง 501 ริมแดง นี่ ดูป้ายก่อน ดูป้ายก่อน ตัวเนี้ย 501 ไซส์ตามป้าย 33 36 แล้วก็ตัวเนี้ย 30 38 อ่ะ เรามาดูทีละตัว โอ้โห แต่ตัวเนี้ยตะเข็บมันสุดจัดครับผม ใครที่ว่าชอบตะเข็บสวยๆ โดนๆ ก็ตัวนี้จัดได้ นี่ อ่ะ ดูทั้งตัวก่อน <coughs> ลีวาย 50180 แบบ นี่ ดูทั้งตัวนี่ ทั้งตัวประมาณนี้ อ๋อ ลูแบ นี่ดูตะเข็บ โอ้โห ปลายขาสวยจัดเดิมๆ โรงงาน นี่ประมาณนี้อ่ะ นี่ดูตะเข็บฝั่งนี้ครับ คือตะเข็บมันดีครับผม นี่ Nampak ke? ทั้งสองข้างก็คือสวย แล้วก็ดูด้านหลัง Lu bagai be. Kita tengok slow-slow. Tengok slow-slow be dah. นี่ สภาพสวยไม่มีตำหนิใดๆ ทั้งสิ้น สวยจัดครับผมตัวเนี้ย แล้วก็ดูด้านใน Lu be bagai ni be. ป้ายด้านใน นี่ นี่ ตัวนี้เป็นงานกระดุม 524 เป็นงานปี 80 โอ้โห สวยจัดครับผมตัวนี้ นี่ดูเลขกระดุม ตัวนี้ขนาดเอววัดจริงได้ 31 32 ยาวทั้งตัว 42.7 ปลายขา 8 ตัวนี้พารา 18,000 พร้อมส่งครับผม ใครอยากจะได้ก็ทักมาได้ครับผม ตัวนี้สวย สภาพคือพร้อมใช้งานได้ยาวๆ ตะเข็บโดนๆ แบบนี้เลย แซกดำนี่ แซกดำไปเสียด โอ้ย อยากอยู่สิ โอ้ แซกดำ โอ้โห แซกดำจม นี่ว่าไงแบบ นี่ โอ้ dale luar ni meme napok. Lepah tu sela lagi bagai ni. Sela lagi ni. Ni, ni, ni. ดู เราดูตะเข็บก่อน โอ้โห ตะเข็บก็สวยเนี่ย Oh, bagai be. Molek ni meme molek be. Oh. Mari ngan ริมแดง pulok dah tu. ตะเข็บ mau jadi molek. ดูปลายขา นี่ Nah, ประมาณนี้ Nampak luar belah tak?
12 hok napok. สวย แล้วก็ด้านหลัง นี่ นี่ โอ้โห สวยจัด ตัวนี้ไร้ที่ติ มันจะมีตำหนิตรงนี้ นี่ นี่ รอย เขาเรียกว่ารอยอะไร Panggil apa? อันเนี้ยมันไม่ได้ขาดนะ เหมือนกับว่ามันมีรอยเปื้อน น่าจะซักออกไหมไม่รู้ตัวนี้ แล้วก็ดูเลขกระดุม นี่กระดุม 524 Aduh, button 524. Malu Malaysia atau bare button 524. Lepas tu tag dio dek dale masih ado lagi. Dek dale pun masih ado. Lepas tu ตัวนี้ แซกดำ Yo mari denge hite dale, lepas tu hite luar. Ha, hite dale, hite luar. สีก็สวย ตะเข็บก็โดน พาราก็ดี ตัวนี้พารา 14,500 ครับผม 14,500 พร้อมส่ง สดผ่อนยินดี โอเค ใครอยากจะได้ตัวไหนก็ นี่ โทรมาได้ โทรมาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ในวิดีโอนี่เลย โอเค เคลียร์.